กราบสวัสดีครับ เราเทรนเนอร์โปเกมอนทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Inclement Emerald ภาคนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้ายิมแล้วนะทุกคน ซึ่งยิมข้างหน้าเราอ่ะ จะเป็นยิมที่ เป็นยิมที่สี่นะครับ ซึ่งยิมนี้จะเป็นยิมโปเกมอนประเภทไฟ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะ เราจะลุยยิมไฟกันเลย เข็มกัดที่สี่ แล้วก็ทุกภาคเราสามารถคุยตรงนี้ได้เพื่อรับไอเทมฟรีนะ ตรงนี้เขาจะให้เป็น Energy Rose นะครับ Energy Rose นี่จะมีความสามารถในการ heal นะ heal ให้เต็มหลอดเลย คล้ายๆกับ เอ่อ Super Potion นะ อ้าว โดนท้าชู่ โอ้ย มันโดดขึ้นมาจากหลุม อ้าว อย่างนี้ก็ double battle สิ เออ ถ้าอย่างเงี้ยเราไปแค่หลุมแรก มันจะสู้คนเดียวไหม ผมไม่ค่อยชอบสู้แบบ double battle ด้วยสิ เลเวลค่อนข้างสูงเลยนะ สี่สิบเก้า อ่า ลงไปหนึ่งแล้ว อือหือ บอกว่ามาเราล่วงหนึ่งหลับหนึ่ง Moonblast ไป ตีจนกว่าจะตื่นนะ โอ้ย ไม่ต้องตื่นแล้ว หลับยาวไปเลยนะทุกคน ติดพิษด้วยโปเกมอนเรา Rock Tomb ไป โอเค อือหือ ฮาริยามะเรายังไม่ล่วง ยังดีนะ ยังลากอีกตัวหนึ่งไปล่วงได้ ตัวนี้ฮาริยามะเราจะตีไม่ได้เลยนะ เพราะว่า มันจะเป็นผีไฟอ่ะ ซึ่งกายภาพทำอะไรมันไม่ได้นะ เราต้องตีด้วยท่า skill เท่านั้น อ่า เรียบร้อยนะทุกคน แต่เราต้องกลับไปฮิวกันก่อน เอ้ย กดหลุมผิด โอเค อ่า repel หมด ในการสู้ยิมเราไม่จำเป็นต้องใช้ repel หรอกนะ อืม โอเค ฮิวเรียบร้อย ลุยกันต่อทุกคน ยิมนี่เราต้องลุยกันต่อ นี่แค่ลูกกระจอกนะ ยังแข็งแกร่งขนาดนี้ เลเวลน้อยกว่าเราแค่เลเวลเดียว double อีกแล้ว โอ้โห โปเกมอนหกตัวเลย โอ้ย ดู เอช พี ได้น้อยมาก ลูกกระจอกยังเลเวลสี่สิบเก้า อย่างนี้ยิมลีดเดอร์จะเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ท่าต่อยไปแล้วก็ท่า Moonblast อ่า ล่วง ตีไปเลยเหมือนเดิม ใช้การโจมตีรวดเร็ว โดนไฟ โอ้โห ทีเดียวจอดเลย อ่า มันก็ลงไปตัว แล้วเกือบล่วงนะ มานอแว็กหรอ ติดพิษ เอื้อ โดนหมัดไฟ เหลือสองตัวละ เหมือนเหลือตัวเดียวอะ ดู เอช พี สิ อืม ดราก้อนเพา ดราก้อนเพา โอเค มันดูด เอช พี แล้วว่ะ อือหือ เรียบร้อย กลับมาสู่หน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์นะทุกคน เราโดนตบอะ ภาคนี้จะเล่นยากนะ มันเป็นโหมดที่ผมเลือกด้วยล่ะ ผมไปเลือกโหมด Challenger นะ มันก็เลยยากขึ้น เข็ดเลย ทีหลังเลือกโหมดง่ายเล่นดีกว่า จะได้สบายสบาย นี่ก็น่าจะเป็นภาคแรกที่ผมเลือกโหมดยากเล่นเลยนะ ท่านี้ไปแล้วกัน ไม่ล่วงอ่ะ อือหือ โดนลุม Intimate Speed ใส่ไปแล้วก็ Moonblast ลุมตัวขวาไปก่อน ตัวนี้เราจัดการตัวขวาไปก่อนนะ เหมือนเดิม Intimate Speed แล้วก็ Moonblast มันเปลี่ยนโปเกมอนด้วย ฮาริยามะมา วิ่งแท็กละกัน แล้วก็ท่านี้ไป เปลี่ยนโปเกมอนอีกแล้วทุกคน โอเคล่วง ทำไมรอบนี้เปลี่ยนโปเกมอนบ่อยจัง เหมือนเดิมเลย อือหือ ตีมันไม่ได้นะ ไม่เอาตัวนี้ล็อกทูม ตัวนี้อัดตัวซ้ายแล้วกัน โอเคล่วง เหลือสองตัว มันเหลือสามอ่ะ ล็อกทูมใส่ไปแล้วก็ท่านี้โอเค อืมมึนด้วยท่านี้เป็นการระเบิดแล้วก็มึนนะ เหมือนเราเฟี้ยงระเบิดใส่มันเลย โอเค เกากาเอ็นว่ะ แป๊บนึง ใช้เมลิกาฝากด้วยดีกว่า เพิ่มความมั่นใจ อือหือ ดีนะก่อนตายเรายังฝากมาริกาฝากไว้ แต่ถ้าเขาเราเบามากเลยนะ ถึงเราจะฝากมาริกาฝากไว้ มันก็ฝากเบิร์นไว้กับเรา เอื้อ ทุกคนตัวสุดท้าย ทำไมเราชนะไม่ได้วะ เมื่อกี้เราเหลือสองตัว มันเหลือตัวเดียวเองนะ มันยังตบเราได้เลย ตรงนี้เราเลือกสู้ได้ไหม สู้ทีละคนได้ไหม น่าจะง่ายกว่าถ้าสู้ทีละคนนะ ไปดูนี้ล่ะ อ่า มาดูนี้ได้ เอาทีละคน สู้สองคนไม่ไหว ขอทีละคนเด้อ อือหือ หัวแรงมาก อ่า เรียบร้อยไป คนนี้น่าจะใช้กาโอกาเอ็นมั้ง วิ่งแท็ก โอ้โห ออโรราบีม วิ่งแท็ก โอเค นี่ กาโอกาเอ็น เมื่อกี้นายทำเราเจ็บแสบมาก อืม เรียบร้อย เราน่าจะยังไม่มีแก้เบิร์นเหมือนเดิมนะทุกคน ขอเช็คแป๊บหนึ่ง อ๋อ ไอ Energy Load อะจะความสามารถเหมือนไอเทมนี้นะ เหมือน Hyper Potion นะทุกคน ซึ่งผมได้พูดผิดไป แต่ตอนนี้เราต้องการชุบชีวิตก่อน จะได้ไม่ต้องเดินกลับไป โปเกมอนเซ็นเตอร์ เอ่อ Hyper โอเค หลุมขวาจะมีคนท้าสู้ นั้นเราลงหลุมนี้ อ๋อ หลุมนี้มาตรงนี้ โอเค จริงๆเราไม่ต้องลงหลุมก็ได้นะ เราเดินขึ้นไปมันจะถูกทางมากกว่า สามหลุมข้างหน้านะ อันนี้ผมไม่รู้นะทุกคน เพิ่งจะมารู้ตอนสายไปแล้ว ตอนโดนท้าสู้ไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้นะ มันไม่ได้ได้เวลอยู่แล้วนะ เพราะว่าเลเวลผมตันแล้ว ต้องชนะยิมมันถึงจะเก็บได้ต่อนะ เสียเวลาเลยนะตรงนี้ ก็ถือว่ามาประลองฝีมือนะตรงนี้ ฮาริยามะ อ่า เรียบร้อย โดนสเต็งไป เปลืองไอเทมอีกแล้วครับทุกคน สู้ทีล่วงทีนะ เดี๋ยวต้องไปซื้อพวกรีวายมาเยอะๆนะเนี่ย ติดกระเป๋าไว้ โอเค ลุยกันต่อ สามหลุมนี้ โอ้โห ถ้าเรารู้ว่าเป็นหลุมซ้าย เราลงหลุมซ้ายนี่คือจบเลยไม่ต้องสู้ด้วย ประเด็นคือไม่รู้อะดิ เหมือนเรามาฝึกฝีมือกับลูกกระจอกเลย และเก่งกันด้วยดิ ลูกกระจอกยิมเนี่ย โลตอมเหรอ เจอตัวนี้แล้วกัน ล็อกทุ่ม โอเค เรียบร้อย เอ้ย แกนลอบ อ่า เรียบร้อยไป ล็อกทูมไปรัวเลยนะเราเมื่อกี้ รีวาย ใช้ทุกครั้งที่สู้เสร็จเลย กลัวไปถึงยิมลีดเดอร์แล้วเราจะไม่เหลือ skill นะ ไม่เหลือ พี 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 หมดอะไรแบบนี้ ตรงนี้ ซ้ายดีขวาเร็วไปขวาแล้วกัน แจ็คพอตเลยไหมล่ะ ไปซ้ายก็จบแล้ว ไม่โดนท้าสู้ด้วย เซนส์เรานี่มันไม่ได้จริงๆเลยนะ อือหือ โอเค นี่ขนาดมันใช้แค่ตัวเดียวมันยังทำโปเกมอนเราร่วงได้เลย มาตรงนี้ ฟึบ ตรงนี้ น่าจะไปรูบนสุดหรือเปล่า โอ้โห รูบนสุดโดนท้าสู้ นั้นก็รูกลางแล้วล่ะผมว่า เฮ้ย แต่รูขวามันไม่โดนใครท้าสู้นี่หว่าที่เดินมาเมื่อกี้ ต่อยไปฮาริยามะ ท่าแรงของเรานะ แต่ว่า พี พี ท่าท่าเนี่ยจะมีแค่ห้าเท่านั้น แต่ท่ามันค่อนข้างแรงนะ ท่านี้ผมก็ชอบใช้นะ ล็อกทูม ลดสปีดด้วย มาถึงเวลาปิดจ็อบ โอเค ปิดจ็อบด้วยตีแบบรวดเร็วไวแสง เฮ้ย มาถูกปะวะ อ๋อ ไม่น่าถูก อันนี้เป็นทางกลับทุกคน ไหนๆก็มาทางกลับแล้ว ผมขอไปฮิวก่อนแล้วกัน ฮิวกัน โอเค thank you อ่า ลองดูกันอีกที เมื่อกี้เราค่อนข้างเดินไปได้ไกลละ ต้องใช้แผนแบบสู้หนึ่งหนึ่งนะ สู้สองหนึ่งไม่ไหวนะ เอ่อ อันนี้ขวา ขวาก็มานี่ อันริมก็ไปไม่ได้ กลางก็ไปไม่ได้ เอ้ย กลางมาได้นี่หว่า เออ กลางมาได้ แป๊บนึงผมเคยเลือกรูกลางไปแล้ว เอารูริม โอ้ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ด้วยโปเกมอนเซตนี้ของเราจะตบยิมลีดเดอร์ยิมนี้ให้ดูนะทุกคน มา จริงๆแล้วยิมนายอ่ะ มันไม่ได้งงหรอก ไม่ได้ยากหรอก มันผิดที่ฉันเองที่งงอะไรไม่รู้ <laughs> งงของเราไปเอง โอ้โห ทุกคนแต่เลเวลห้าสิบสามครับ ค่อนข้างขี้โกงแล้วนะ บอกก่อน ให้เราเก็บเลเวลได้แค่ห้าสิบ แต่ตัวเองเป็นห้าสิบสาม ขี้โกงไหมล่ะ เฮ้ย แต่ตัวแรกไม่ตีเรา ตีเราไปที ยิมไฟ แต่ว่าเราไม่มีโปเกมอนประเภทน้ำเลยสักตัวนะ ในปาร์ตี้ ต่อยไป โอ้โห มันได้ตีก่อน อ่า เป็นไง บอกแล้วท่านี้แรงมากนะของฮาริยามะ ใครเล่นฮาริยามะนี่ต้องเรียนท่านี้เลย มันแรงจริงทุกคน ผมโคตรชอบเลยท่าเนี้ย ออกทีนี่คือหมด หมดหลอด โปเกมอนบินอยู่เหรอ อือหือ เปลี่ยนหนี โอเค โดนหินทับใต้ ไฟแอโร่เหรอ นี่ โดนไปนะ ไฟแอโร่ โอ้โห มีตัวนี้ด้วย อ่า โดนเราตีก่อน เราลด speed มันให้ช้าไปเลย สองทีละ โอ้โห โดน Overhead นะทุกคน Overhead นี่เป็นท่าที่ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่า พี พี น้อย speed ไป อ่า เรียบร้อย เอ้ย แปลกว่ะ ยิมนี้เลเวลสูง ทำไมรู้สึกเล่นง่าย จังหวะกำลังมาหาเรา เหลือสองตัว เราต้องทำให้ชนะให้ได้ นี่ท่านี้ไป เอ้ย แต่สังเกตดีๆ ภาคนี้ยิมลีดเดอร์ก็จะไม่ใช้กระเป๋านะ เราก็ใช้ไม่ได้ ยิมลีดเดอร์ก็จะไม่ใช้ด้วยเหมือนกันนะทุกคน แต่ตอนนี้ปัญหาแล้ว ตัวสุดท้ายของเราเนี่ยแหละ ต้องโจมตี อุ้ย อะไรวะ <laughs> ผมอุตส่าห์บอกว่ายิมนี้มันง่าย โอ้ จบเลยทุกคน อุตส่าห์บอกว่ายิมนี้มันง่าย จริงๆเราก็ไม่น่าแพ้หรอกนะ เราเหลือประมาณสามตัวแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือตัวเดียว แต่ประเด็นคือมันเป็นประเภทหญ้าดิ ประเภทมันแพ้ทางนะ โอเคทุกคน เมื่อกี้เราเกือบที่จะชนะแล้วนะ อีกติดเดียว ผมก็เลยต้องทำการปรับเปลี่ยนทีมโปเกมอนสักเล็กน้อยนะ ปรับเปลี่ยนนิดนึง โดยยิมที่เราจะเจอคือยิมไฟ เราก็ควรมีประเภทน้ำนะ ผมก็เลยไปเก็บเวลให้เจ้านี่นะ โปเกมอนตัวนี้ผมจับมาตั้งแต่ตอนยิมแรกแล้วนะ ยิมที่หนึ่งละ แล้วก็เอาไปเก็บเวล รู้สึกว่ามันจะกลายร่างประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม นะ กลายเป็นร่างนี้นะ ร่างสองก็จะเป็นประเภทน้ำกับพลังจิตนะครับ ตัวนี้ ท่าก็แบบนี้เลย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมก็จับมาตั้งแต่ยิมแรกแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นหินกระดินนะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าโปเกมอนประเภทไฟอ่ะไม่ชอบน้ำหินดินนะครับ แต่ว่าจะชอบหญ้าน้ำแข็ง เอ่อ หญ้าน้ำแข็ง อะไรอีกวะ เหล็ก เออ มันจะชอบประมาณนี้ทุกคน ผมก็เลยขอปรับเปลี่ยนสองตัวในปาร์ตี้นะ เอาหญ้าออก แล้วก็เอานิปเฟียออกนะพลังจิต มาเรามาเจอกันอีกแล้ว รอบนี้เราเปลี่ยนปาร์ตี้โปเกมอนมานะ ผมก็จะใช้เป็นเจ้าโกดักตัวแรกเลยนะทุกคน เพราะว่าเป็นประเภทน้ำ แต่ว่าตัวนี้เราไม่สามารถตีได้นะ มันเป็นไฟกับความมืดอะซึ่งประเภทน้ำอะจะไม่ชอบความมืดนะ เลยขอเอาความมืดเจอความมืดแล้วกัน ไฟความมืดกับความมืดเจอกัน โอ้โห เอช พี เรา นี่เราเอากาโอกาเอ็นมาเป็นเครื่องสังเวยปะเนี่ย อ้าว มันเปลี่ยนโปเกมอนหนี ขอบคุณเลยนะ ทำให้เราได้ตีสองตัว โอเค แจ๋วอยู่ มาฮาริยามะ โอเค ล่วงไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่ล่วงเหรอ อ้าว เราล่วงแทน นึกว่า เอช พี หมดแล้ว โอ้ซวยเลยทุกคน มองไม่เห็นหลอดเลือดแล้วนะ Inclement Speed ไปนะตัวนี้ ท่านี้ก็ค่อนข้างดีนะ โฉบฉวยโอกาสดี แต่ว่าความแรงมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ วินดี้นี่จะเป็นตัวเก่งของฝั่งตรงข้ามเลยนะ ต้องเจอประเภทน้ำสิ ไฟใช่ไหม ล่วง ตัวนี้ด้วย ไฟแอโร่ ไฟแอโร่ พวกประเภทบินน่ะต้องเจอตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้จะจัดการโปเกมอนที่บินอยู่ได้ดีมากเลย ถ้าล็อกชิลมันเนี่ย อุตส่าห์คุยโมฆ่าไม่ได้สักตัว โดนไป Rock Tomb ท่านี้ลด speed ด้วย โอเค ยังจะเหลือไว้อีกติ่งหนึ่งอีกนะ เอช พี อืม เรียบร้อย แค่เราเปลี่ยนปาร์ตี้ ผลการแข่งขันก็เปลี่ยนครับทุกคน เป็นไงล่ะ ได้มาแล้ว Hard Base เป็นเข็มกัดของยิมไฟนะ แล้วก็ได้ ที เอ็ม ห้าสิบ มานะครับ ถ้า Overhead นุ่มๆนะ แค่เปลี่ยนปาร์ตี้ แค่นั้นเอง แค่เปลี่ยนปาร์ตี้ ผลการแข่งขันก็เปลี่ยนครับ คู่แข่งออกมาจากบ้าน เฮ้ย บ้านหลังนั้นคนที่ไปยืนฝั่ง พี ที ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่นี่ คนละหลังกันนี่หว่า อันนี้ได้โกอะไรเนี่ย โกคูเกิร์ตเหรอ ไอเทมเนี้ยจะเป็นไอเทมแว่นตานะครับ แว่นตาไว้ใส่เดินในทะเลทรายได้ ซึ่งเราได้อันเนี้ยเราสามารถเข้าทะเลทรายได้แล้ว ตอนแรกเราจะยังเข้าไม่ได้นะ นี่เป็นการเชยชมเข็มขัดที่สี่ของเรา สวยงามตามเนื้อผ้า ฮิวสักแป๊บหนึ่งคุณจอย เรายังเหลืออีกภารกิจหนึ่ง ฮิวเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้โปเกมอนเราสามารถพร้อมรบ เรายังเหลือ rematch กับอีกคนนึงนะ คนที่ยืนข้างๆเรา ซึ่งผมจะขอปรับเปลี่ยนหนึ่งตัวในปาร์ตี้ เอาตัวไหนเข้าดีอะระหว่างนิฟเฟีย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะ อืม เอาหญ้าดีกว่า เพราะว่ามีทั้งหญ้าแล้วก็พิษนะ แบบว่า มาริกาฝากกับพิษนะ Battle Start คอลลี่แมท คอลลี่แมทหน่อย พัดก่อนเราโดนมันตบนะ เราก็หย่อนพิษกับเมล็ดกาฝากไปก่อนเลย ตามแท็กติกของเรานะอันนี้ ตรงนี้ผมจะไม่ตีมันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราโดนท่า skill ท่าของมัน ถ้าเราตีมันอะเราจะทำการสลับโปเกมอนแบบอัตโนมัติด้วยตัวเองนะ เป็น skill ของมันนะ ในปาร์ตี้ ผมก็เลยไม่ตีมัน ใส่พิษไปก่อนเลยนะเจ้าเกราดอส โอ้โห ตีเราแรงแท้ทุกคน นี่เจอตัวนี้มา Rock Tomb ไปลด speed มันหน่อย อืม เพิ่ม speed นะ อ่า โอเค ร่วง เพิ่ม speed อยู่ได้นะ ใช้แต่ Dragon Dance ตัวนี้แล้วกัน น้ำเจอน้ำ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ที่ผมเอาเจ้าโกดักลงมาเจอตัวเนี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีท่าพลังจิตนะ มันจะได้เปรียบ <laughs> แต่เราก็ร่วงอยู่ดี มาฮาริยามะ อื้อหือ เอช พี เต็มเลยเหรอ ต่อยไป Hydro Pump โอเค โดนท่าที่แรงของฮาริยามะนะ เหล็กเหรอ เหล็กเจอไฟสิ เรียบร้อยไปนะทุกคน ตัวนี้ อื้อหือ พิษติดเลย โอ้ยได้ตีอยู่ คุ้ม โอเค ล่วงไปแล้ว มาโจมตีรวดเร็ว ปกตินกจะแพ้งู รอบนี้นกจะชนะงูนะ ตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ตัวเนี้ย โจมตีรวดเร็วอย่างเดียวเลยนะ กลัว skill มันออกก่อน อ่า เรียบร้อยทุกคน เป็นไง easy ไหม แค่นี้เอง ทำไมครั้งก่อนเราชนะมันไม่ได้ ได้ Bottle Cap มานะ ดูโปเกมอนเรายังเหลือด้วย เหลือตั้งสองตัว ไม่ตาย ทำให้โปเกมอนเราตายไม่ได้หรอกนะ หายซ่าเลยไหมแหม part ก่อนเดินมาท้าเราสู้นะ รอบนี้โดนเราตบจนหนี หนีไปหาแม่เลยนะ โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็มาพิชิตยิม แล้วก็มา rematch มาล้างอายจาก part ก่อนได้สำเร็จแล้ว part นี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลย ไว้ part หน้าเราค่อยเดินทางไปลุยยิมที่ห้ากัน ไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ